สวัสดีจ้า มากินข้าวกัน กินข้าวกับ ต้มยำปลา แซลมอน เดี๋ยวกินข้าวลงท้องสักหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราไปนั่งเรียนแล้วท้องมันร้อง ไปเรียน ฟังแล้วก็ พูด ภาษาที่นี่เพราะว่า พิน มีปัญหาเรื่องการลืมพูดไม่ถูก ก่อนอยู่กับแฟนนะพูดบ่อยๆแล้วก็ทำงาน พูด ภาษาที่นี่ พอแฟนเสียแล้วก็งานก็ไม่ได้ทำก็พูดไม่ได้ พูดได้อยู่พูดได้นิดหน่อย บางครั้งก็งง มันลืมเนาะภาษานี่มันถ้าเราไม่หัดไม่พูดไม่อะไรมันลืม และอย่างพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เงี้ย อ่านหนังสือ ก็อ่านงูงูปลาปลาแหละ เพราะว่าภาษาไทยเราก็ไม่ได้อ่านได้เนาะ แฟนคลับก็หลายคนก็จะเขียนมาว่าแม่พินทำไมแม่พินเขียนชื่อคลิปลง YouTube เป็นอะไรเป็น ก็ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่า Google บางครั้งก็เขียนผิดเหมือนกัน คนที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ เราจง เข้าใจเขาแล้วก็จงนั่นเขา ฝึก ขอให้ คนไทยที่เขียนหนังสือไม่ได้อ่านไม่ได้ ก็พยายามเอาพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น มะม่วงมันสุก พินซื้อมะม่วงที่นี่ กิน ถ้ามันดิบมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ มัน มันสุกพินซื้อมาเยอะมันถูก บางวันก็ถูกถูก บางวันก็แพง พินซื้อร้านลีเด่นวะ ร้านลีเด่น มันขาย ลูกละ5พินก็เลยซื้อมา8 ลูกมั้งจำไม่ผิด เนี่ย อายุพินก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะความจำก็ไม่ค่อยจะมีลืม อายุก็แค่47 48โทษทีค่ะ48ความจำก็ไม่ค่อยจะมีจำ พูดผิดพูดถูก วันนั้นกินยา ก็นั่งริมเนี่ยแหละ ก็กินยา กินเสร็จก็ดูหนังดูอะไรต่ออะไร เสร็จ ก็จะไปเข้าห้องนอนปิดไฟ แล้วก็จะเอาน้ำไปใส่ตู้เย็นไว้เช้ามาแล้วก็ได้กินเย็นๆเซ ไปโดนเตา เตามันร้อนนะแล้วบังเอิญเตาอ่ะเราวางไอ้ เขาเรียกอะไร <coughs> ช้อนเอาไว้มันร้อน ช้อนเนี่ยแหละช้อนสแตนเลสเนี่ยแหละ ระวางบนเตามันร้อนมันหนักมันจี้ใส่พิน มันกระดกมาทางไหนมันจี้เป็นวงกลมเลย เจ็บ นี่แหละคนเรา ไม่รู้อยู่ดีมันเหมือนว่า มันวูบอ่ะ มันจะล้มเนี่ย ก็เลยไปดับปึ๊บโอ้โหทีนี้ ไม่อยากคิดเลย มันนั่น พอมันโดนเนื้อเรา หลุดเลย นี่ก็ประมาณ 9:15 เขา ผู้คนก็เดินผ่านพินไปเพราะว่าไปส่งเด็ก ดอกกิ เลยบ้านพินไปหน่อย เด็กอนุบาล ดอกกิเนาะ เดี๋ยว ที่เมืองไทยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อ่ะ พินชอบกินขาอ่อน รู้ตัวเองอยู่ว่ามันแขนขาใหญ่ไปหมด แต่ก่อนพินก็กินเก่งนะแต่ก็ไม่อ้วนเนาะ มาระยะหลังอ่ะ พินป่วยนี่ก็ได้กินยาก็เลยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแต่ก็ดีอ่ะ หลายคนชมอยู่ ว่าอ้วนแล้วมันมีเนื้อมีหนังมัน ดูดีกว่าตอนนู้นน่ะ มันดูอวบไปหมด มันดูดีกว่าตอนนู้นมันผอมจน นี่อ้วนแล้ว ดูดี เมื่อวานไปเจอ พี่คนไทย เขาบอกว่า น้องพินนี่อ้วนดีเนาะ มันดีกว่าตอนที่น้องผอมอีก แต่ทีนี้ว่าเราก็ไม่อยากแต่ถามหมอแล้วหมอก็บอกมันก็ใหญ่แค่นี้แหละมันก็สุดของร่างกายเราแค่นี้แหละ ก็คอยดูหมอพูดหรือหมอพูดปลอบใจเราก็ไม่รู้ ยาที่พินกินมัน หมอบอกว่า เนี่ยแหละ ยาตัวนี้แหละเธอกินถูกแล้วล่ะ แล้ว เธอดีขึ้น ดูดีขึ้นอ่ะ หมอเขาว่าเงี้ย ปลาเนี่ยถ้าแกงกะทิหน่อไม้คงจะแซ่บเนาะแกงคั่วหน่อไม้อ่ะ กินคล้ายๆเหมือนปลาสวายเลย แต่ว่า น้องสาวกับพี่สาว แกเห็นพินกินอย่างเงี้ย กินปลา แกบอกว่าโอ้แต่ปลาจะเป็นที่เนี่ยแพง ว่าเงี้ย เลยว่าอยู่เมืองนอกมันซื้อกินได้เยอะพี่ พินลงไปทีไรพินก็ไป ถ้าพินลงไป อยู่กับพี่สาว กับน้องสาว เจอปลาเนี้ยหัวปลา ปลาเนี้ย ปลาลักปลาแซลมอนเนี่ย พินซื้อมา ทั้งเนื้อทั้งหัวน้องมาบอกโอ้พี่พินจะซื้อทำไมมันแพง หัวยังแพง โอ้จะบอกกินเถอะ ไปซื้อมาสองชิ้น25ชิ้นไม่ค่อยใหญ่ เพราะว่าพินอยู่คนเดียวเนาะก็ซื้อมาสองชิ้นก็กินสองคาบ บางครั้งก็กินสามคาบ ชอบกิน แฟนพินพาพินกินอร่อย มันเป็นปลาแบบ ครึ่งน้ำเค็มน้ำจืด เห็นเพื่อนพินบอก แต่ทำน้ำยาเนี่ยโอ้ยฟูดีเด้อ เนื้อปลาเนี่ย เดี๋ยวใกล้เวลา ไปเรียนแล้ว ไปเรียนกลับมาแล้วมาทำไส้กรอก พี่เขากินไส้กรอก เขาชอบกิน พี่คนไทยอยู่เนี่ย เขาบอกว่า พินพี่พูดก็พูดเถอะนะไส้กรอกพินอร่อยว่ะ อร่อยมากๆเลยเพราะว่า พินทำถึงเครื่อง แล้วเน้น เครื่องเยอะ อร่อย ก็เลยบอกว่าพี่จะไม่อร่อยได้ไง กระเทียมอ่ะ น้อง ใส่ กระเทียมอ่ะหกหัว หัวใหญ่กระเทียมใหญ่อะ แล้วก็ ใส่รสดี ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงชูรสอีก เพิ่มไปอีก ถ้าเราทำถึงเครื่องดีๆอะไรเงี้ย มันก็จะอร่อยเนาะ ถามเพนได้อะไรไหม ก็ได้แค่ 10 โครน ได้กำไร 10 โครน ดีกว่าอยู่เฉยๆ เพราะว่าพินคิดแล้วค่าของ ค่าอะไร แต่ก่อนมันก็ได้กำไรนิดหน่อยเนาะเพราะว่า ไอ้ ของมันไม่แพงเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้หมูเหมือขึ้นหมด ไม่ได้ พินขายโลละ140ได้กำไรนิดหน่อยก็ยังดี ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย5 บาท 10 บาทมันก็เป็นที่ว่าเราสามารถต่อทุนของเราไปอีกได้เนาะ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอ แค่นี้แหละค่ะ ถ้าพีนพูดอะไรไม่ดีไม่นั่นก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งพินพูดขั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 ด คือนึกไม่ออกสมองมันจะไปแล้ว อีกจะหน่อยจำใครไม่ได้แล้วนึกไม่ออกแล้ว งั้นก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ